สวัสดีครับ ผมกานต์ขวัญเมืองครับต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องกานต์พาไปนะครับ ช่องนี้ครับจะเป็นช่องที่จะพาทุกคนนะครับไปเที่ยวทั่วประเทศไทยนะครับ แต่ไม่ใช่การเที่ยวแบบธรรมดาครับ เพราะว่าเราจะไปเจาะลึกพาคุณไปดูพูลวิลล่านะครับระดับ Ultra Luxury Pool Villa พาคุณผู้ชมนะครับไปดูโรงแรม 5 ดาวหรือบูติก5ดาวที่คุณนั้นจะต้องร้องว้าวนะครับแม้กระทั่งสิ่งก่อสร้างเก๋ๆนะครับบนภูเขาเช่น วัดที่แบบว่าพิเศษพิเศษนะครับหรือจะเป็นคาเฟ่ที่แบบว่าโอ้โห เด็ดดวงนะครับแน่นอนครับว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปอย่างแน่นอนเลยนะครับ EP นี้ EP แรกไม่ธรรมดาแน่นอนครับผมมาที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับจะพาคุณมาที่พูลวิลล่าหลังนี้ เห็นวิวเขาแบบเต็มๆเลยนะครับที่นี่เป็น Ultra Luxury Pool Villa ครับทำไมถึงเป็น Ultra เพราะว่าเขามีพื้นที่ใช้สอยเกือบ 1,000 ตารางเมตร และผมจะพาคุณไปที่นี่ครับ Ultra Luxury Pool Villa Number 555 พูลวิลล่าหลังนี้นะครับเป็นพูลวิลล่าที่มีความพิเศษอยู่หนึ่งอย่างนะครับก็คือคนที่เป็นเจ้าของนะครับเขาสเปคว่าจะต้องเห็นวิวภูเขาแบบเต็มๆและนอกจากวิวภูเขาแล้วจะต้องมีทุ่งนาด้วย ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับจะเอา2อย่างนี้มาผนวกกันรวมถึงความเจริญและความใกล้เคียงของสถานที่ต่างๆในอำเภอแม่ริมด้วยนะครับและทั้งหมดนี้ถูกก่อสร้างขึ้นมาในเวลาเพียงแค่ 14 เดือนเท่านั้นกับ Ultra Luxury Pool Villa หลังนี้ Number 555 ครับ แน่นอนครับ ถ้าเราพูดถึง Luxury Pool Villa จะไม่พูดถึงสระว่ายน้ำคงไม่ได้นะครับสระว่ายน้ำที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับนะฮะโหกว้างถึง 12 เมตร นี่คือยังกระสระโรงแรมเลยครับคุณผู้ชมนะฮะแต่ทว่านี่คือสระที่อยู่ในบ้านส่วนบุคคลนะครับและมันพิเศษไปกว่านั้นอีกนะครับเพราะว่าในสมัยก่อนนะครับสระว่ายน้ำเนี่ยก็จะเริ่มจากระบบคลอรีนใช่ไหมครับที่มีกลิ่นคลอรีน และก็พัฒนามาเป็นระบบเกลือ แต่อันนี้แม่ Ultra Luxury Pool Villa Number 55 ทั้งที นี่คือสระระบบ Mineral Copper นั่นเองนะครับนะช่วยเรื่องผิวพรรณแบบว่าว่ายแล้วก็ไม่คันตัวว่ายแล้วยังผมสวยอยู่ด้วย ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆเลยนะครับ มุมที่อยู่ด้านในนะครับเห็นได้ว่ามีโต๊ะแบบว่านะเอาไว้แบบว่านั่งจิบกาแฟนะครับหรือว่าทำปาร์ตี้ยามเช้าผมว่ามันชิลมากๆเลยนะครับนะฮะนี่คือระบบน้ำที่ต้องบอกว่าเฮ้ย ผมเห็นแล้วผมว่าเฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยมันน่าเล่นจริงๆเลยนะฮะมองกลับมาทางด้านนี้วิวเขาแบบเต็มๆเลยนะครับแบบโอ้โหอย่างโจทย์ที่เขาเห็นเลยนะฮะแล้วก็จะมี sculpture 2ตัวนี้ที่เจ้าของบ้านเขาบอกว่าชอบมากๆก็คือเป็นม้าทั้ง2ตัวผมแอบถามมาว่าเขาบอกว่าชื่อน้องยิ่งรวยกับน้องมีโชคนะครับจะเห็นได้ว่าอันนี้เขาเรียกว่าเป็นแก่นไม้สักนะครับเป็นรากของต้นไม้สักนะครับวิธีการสร้างของเขาครับคือเริ่มตั้งแต่การประกอบชิ้นแรกแล้วค่อยๆประกบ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 และขยายออกมาจนกลายเป็นม้าที่ทรงพลังและสวยงามแบบนี้ครับ โจทย์ของพูลวิลล่าหลังนี้นะครับนอกจากจะต้องเห็นวิวภูเขาแบบเต็มๆครับซึ่งภูเขาด้านหลังก็คือภูเขาม่อนแจ่มนั่นเองนะครับและก็ต้องมีทุ่งนาแน่นอนครับว่าเห็นประตูบานนี้ไหมครับคุณผู้ชมครับหลายคนเอ๊ะเขาเอาไว้ทำอะไรครับมาผมจะเปิดให้ดูครับ ว้าวนะฮะตอนนี้นาข้าวกำลังจะเกี่ยวแล้วนะครับนะฮะข้าวอันนี้แบบว่าต้องบอกว่า งามมากๆเลยนะครับเขาใช้เวลาปลูกประมาณ3เดือนครึ่งนะฮะเห็นได้ว่าคือเป็นสีทองอลามอ่ะอันนี้สิเขาเรียกว่าวิวนาแบบใกล้ชิดของแท้ ดูรอบๆบ้านกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูในบ้านนะครับว่าโอ้โหมัน ultra luxury ยังไงนะฮะแต่ก่อนจะไปนี่เห็นกำแพงนี้นะครับจะบอกว่าสวยมากๆเลยครับเหมือนกับเป็นช่องลมนะฮะแต่เขากั้นระหว่างพื้นที่ส่วนจอดรถแล้วก็พื้นที่ของส่วนแม่บ้านนะครับถือได้ว่าเป็นการใช้งานอย่างสวยงามมากๆเลยทีเดียวไปดูในบ้านกันนะครับว่าในบ้านนั้น จะ ultra luxury ขนาดไหนนะครับตามผมมาครับ โอ้ทุกคนครับตอนนี้ผมเข้ามาในบ้านแล้วนะครับเข้ามาถึงปุ๊บนะในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่เรียกว่าเหมือนกับโถงต้อนรับนะจะเห็นได้ว่าโอ้เขาประดับตกแต่งอย่างสวยงามมากๆเลยนะครับที่สำคัญคือทั้งหมดทั้งโซนนี้ ceiling สูงมากๆเลยครับนะกาจากสายตานี้ก็น่าจะประมาณ5 เมตรเห็นจะได้นะครับและพอมองไปทางนี้ โอ้โห ตามโจทย์เลยนะครับนะฮะเพราะว่าวิลล่าหลังนี้นะครับโจทย์ของเขาก็คือต้องการที่จะให้เห็นวิวภูเขาแบบพาโนรามาในทุกๆห้องของบ้านนะครับและห้องนี้ก็คือ living room นะครับหรือห้องนั่งเล่นรวมถึงเป็นการใช้รับแขกด้วยนะครับ ceiling สูงมาก 5 เมตรนะฮะโอ้โหแบบนี้โปร่งโล่งสบายแล้วก็เห็นวิวได้อย่างชัดเจนฝั่งนี้ก็เห็นสระว่ายน้ำอย่างชัดเจนนะครับจริงๆผมมีโอกาสได้คุยกับคนออกแบบ home designer ของบ้านหลังนี้นะครับคุณนัทเสกสรรสินวัฒนานุกูลนะครับเขาบอกว่าภายนอกตัวบ้านนะครับเขายึดหลักการดีไซน์ในคอนเซปต์ที่เป็น Luxury Modern Tropical นั่นเองแต่การตกแต่งภายในทั้งหมดนะครับเขาใช้การตกแต่งแบบเขาเรียกว่า mini boho นะครับคำนี้หลายคนรู้จักหลายคนยังไม่รู้จักนะครับ mini boho ก็คือจริงๆแล้วมันมาจากคำว่าโบฮีเมียนแต่โบฮีเมียนเนี่ยมันจะแบบว่ามีความเวอร์วังอลังการนะครับเขาก็ย่อส่วนลงนะครับให้มีความเรียบง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับวัสดุต่างๆนะครับเขาก็จะเลือกใช้อะไรที่เป็นแบบว่าสีโทน earth tone และก็สีธรรมชาตินะครับนอกจากนั้นเฟอร์นิเจอร์เกือบทุกชิ้นในบ้านหลังนี้นะครับยังเป็นแบบ customize นะครับนั่นคือสั่งทำขึ้นมา fitting ตามไซส์ตามขนาดส่วนพื้นที่ต่างๆ ของแต่ละห้องในวิลล่า number 555 หลังนี้ครับ คุณผู้ชมครับผมชอบนะครับเพราะว่าเขาให้ความสำคัญมากๆเลยเขามีบานเฟียมตรงนี้ด้วยนะครับนะฮะเพื่อจะกั้นระดับความเย็นของแต่ละห้องเนี่ยให้เสถียรมากที่สุดนะครับถือได้ว่าเป็นความใส่ใจของคนออกแบบนะฮะเรามาที่กันโซนที่เขาเรียกว่าเป็น dining area นะครับในโซนนี้ก็จะประกอบไปด้วยส่วนของ dining ก็คือโต๊ะทานอาหารนะครับแล้วก็ผนวกกับส่วนของที่เป็นครัวฝรั่งนะครับนะฮะอันนี้ไม่ได้เป็น pantry นะเพราะมันใหญ่กว่า pantry เป็นครัวฝรั่งได้เลยนะครับนะฮะนี่จะเห็นได้ว่า โอ้โหแต่ละส่วนเขาให้ความสำคัญมาก ๆ เลยครับ Dining Area Connect กับส่วนนี้ทำให้บริเวณนี้ค่อนข้างจะใหญ่แล้วกว้างมาก ๆ เป็นพิเศษ ตรงกลางนี้เขาก็มี island นะครับเผื่อแบบว่าเวลาไม่ได้มีแขกเนี่ยอยากทานอาหารง่าย ๆ ก็ทานกันอยู่บนนี้นะครับ พร้อมกับส่วนที่อยู่รอบ ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว sink เองนะครับนะฮะซึ่งสามารถล้างจานชามง่ายๆ จริง ๆ แล้วต้องบอกว่าในส่วนนี้เนี่ยมันไม่ได้เหมาะกับการทำอาหารที่มีกลิ่นแรงๆเพราะว่าเวลาทำอาหารที่กลิ่นแรงๆเช่นอาหารไทยเนี่ยต้มผัดแกงทอดทั้งหลายเนี่ยเขาจะไปทำที่โซนของครัวไทยนะครับโซนนี้ก็จะทำขนมทำเบเกอรี่ทำสลัดชงกาแฟตอนเช้า แต่เขาก็มีอุปกรณ์ให้ครบครันนะฮะมีตู้เย็น side by side มีทั้งเตาอบนะครับมีไมโครเวฟแล้วก็มีเตาไฟฟ้านะครับแล้วก็ฮูดดูดควันไว้ให้เรียบร้อย เผื่อว่าคุณแม่บ้านนะครับอยากจะทำอาหารง่ายๆไว้ให้คุณพ่อบ้านในยามเช้าครับ ก่อนที่เราจะไปดูห้องนอนทั้ง 4 ห้องของ Luxury Pool Villa หลังนี้นะครับ เรามาดูอีกหนึ่งโซนที่มีความสำคัญมาก ๆ เลย เพราะว่าถ้าไม่มีโซนนี้บ้านจะไม่สะอาดนะครับนะนั่นคือ maid zone นั่นเองครับ ในโซนนี้นะครับจะประกอบไปด้วยห้องครัวไทยครับ เวลาทำอาหารเราก็มาทำที่นี่ต้มผัดแกงทอดเอาแบบให้เต็มที่ไปเลย รวมถึงห้องซักรีดนะครับ แล้วก็ห้องพักแม่บ้านถึง 2 ห้อง รวมถึงห้องที่เป็นห้องเก็บของและห้องที่มีความสำคัญมากๆ ที่หลาย ๆ บ้านเนี่ยกระจัดกระจายอยู่ข้างนอก แต่บ้านหลังนี้เขารวมเอาไว้ในห้องครับ คือระบบน้ำของบ้านทั้งหลังนั่นเองครับ ก่อนที่เราจะขึ้นไปดูชั้น 2 แล้วก็ห้องนอนต่างๆนะครับ ผมจะมาดูส่วนที่น่ารักมากๆส่วนหนึ่งนะครับ มุมนี้ถือได้ว่าเป็นมุมนั่งเล่นเล็ก ๆ สบายๆนะครับ บอกเลยครับว่า นั่งแล้วแบบว่าไม่อยากจะลุกไปไหนเลยนะฮะ เพราะว่าเวลาเรานั่งตรงนี้นะครับ เราสามารถมองเห็นคนในครอบครัวนะครับทำกิจกรรมที่สระว่ายน้ำและยังนั่งมองวิวภูเขาได้แบบเต็มๆเช่นเดียวกันนะครับ ถือได้ว่าเขาใช้ทุกจุดทุกสัดส่วนนะแม้กระทั่งมุมเล็กๆ ตรงนี้ที่เป็น มุมโถงก่อนทางขึ้นบันไดนะครับเขายังสามารถจัดแต่งออกมาได้อย่างลงตัวทีเดียว บอกเลยครับว่า Luxury Pool Villa หลังนี้นั้น ถือได้ว่าตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยครับ เดี๋ยวไปดูห้องข้างๆกันนะครับสำหรับหลายๆคนนะครับที่มีบ้านอยู่ในต่างจังหวัดเนี่ยหลายคนก็คิดว่าไม่อยากจะทำงานออฟฟิศเป็นประจำทุกวันแล้วนะครับ สมัยนี้ใครๆก็อยากจะทำงานไปด้วย และก็อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติไปด้วยเขาก็เลยมีออฟฟิศอยู่ด้วยนะครับนะฮะถือว่าเป็นออฟฟิศส่วนตัว ซึ่งแน่นอนครับว่าคนที่เป็นเจ้าของบ้านเลเวลนี้นะฮะก็จะเป็นผู้บริหารอยู่แล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าเขาเตรียมไว้เรียบร้อย นั่งทำงานไป อย่างตอนที่เราถ่ายทำอยู่ตอนนี้นะครับนะฮะอันนี้แสงเช้าก็จะเข้ามานะฮะก็จะเห็นได้ว่าเฮ้ยนี่คือชีวิตไลฟ์สไตล์ที่ slow life แต่ทว่าแฝงไปด้วยความสุขตลอดทั้งวันนั่นเองครับ แน่นอนครับว่ามาพูลวิลล่า luxury ขนาดนี้นะครับเราต้องบุกห้องนอนให้ครบทุกห้องนะครับห้องนี้เป็นห้องนอน master bedroom ชั้น1นะครับซึ่งทั้งหมดเขามี 4 ห้องนะฮะแต่ถ้าว่าจะเป็นชั้น2เนี่ย3ห้องมาดูว่าชั้น1เนี่ยเป็นแบบว่าความพิเศษอย่างไรบ้าง คือชอบมากเพราะว่าเดี๋ยวนี้หลายๆคนไม่อยากที่จะเดินขึ้นบันไดนะฮะโดยเฉพาะหัวข้อหัวเข่ามันไม่ค่อยดี ห้องนี้โอ้โห คุณผู้ชม คือแบบ สวยมากสวยมากสวยมาก เขาให้โทนสีแบบว่ากลมกลืนไปกับธรรมชาตินะครับเห็นได้ว่าหัวเตียงในกระจกเนี่ยพอมองทะลุไปเนี่ยก็จะเห็นสวนเห็นต้นไม้ที่อยู่รอบๆ แต่ แน่นอนครับคอนเซปต์ทุกห้องต้องเห็นวิวภูเขา มองไปข้างนอกนะครับก็จะเห็นวิวภูเขาเห็นทุ่งนาอย่างชัดเจนเลยนะฮะและก็ข้างนอกเขาก็จะมีชุดโซฟาเอาไว้สำหรับเวลานั่งจิบกาแฟยามบ่าย หรือว่าจะเป็นแบบปาร์ตี้ยามค่ำคืนก็แล้วแต่นะครับโทนสีที่เขาให้มาเป็นโทนสีที่สบายตา ผมดูแล้วอยากนอนห้องนี้เลยอะแต่อีกส่วนหนึ่งอยากจะพาไปคือชอบมาก เพราะว่าเขาให้ความสำคัญกับห้องน้ำเป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยนะครับ เพราะว่าหลายคนบอกว่าอยากได้ห้องน้ำกว้างๆมาดูห้องน้ำเนี่ยครับว่ากว้างสะใจขนาดไหน เหมือนเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งเลยนะครับ เห็นข้างหลังไหมฮะ แช่น้ำอยู่ใน bathtub นะฮะชิลฟังเพลงสบายๆดูวิวดูธรรมชาติไป และส่วนหนึ่งที่ผมชอบเลยก็คือเขาออกแบบให้ ความสำคัญกับการใช้งานของผู้ที่อยู่อาศัยจริงนะครับ คือในนี้นี่คือห้องน้ำแต่เขายังแยกห้องที่เป็น toilet กับห้องที่เป็น shower เนี่ยออกจากกันอีกด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นสามีภรรยาเป็นแฟนกัน แต่บางทีการทำธุระส่วนตัวในเวลาเร่งด่วนเนี่ยเขาก็สามารถแยกออกจากกันทำให้การใช้ชีวิตนั้นเป็นการใช้ชีวิตอย่างง่ายและก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับ ชั้นหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ชั้น 2 ซึ่งชั้น2นะครับก็จะมีห้องนอนเนี่ย3ห้องหลักๆ ด้วยกันนะครับ แต่ละห้องนั้นเขาก็จะมีการตกแต่งที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ผมชอบมากเวลาขึ้นมายืนตรงนี้นะครับเมื่อกี้ตอนเรามา survey เนี่ยข้างหลังจะเห็นได้ว่าอุปกรณ์ต่างๆ แต่ละอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโคมไฟหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยผู้ออกแบบเนี่ยเขาตั้งใจสรรหามาเป็นอย่างดี อย่างประตูเนี่ยแต่ละบานเนี่ยธรรมดาแล้วก็จะสูงประมาณ 2 เมตรนะครับ แต่สำหรับวิลล่าหลังนี้ Ultra Luxury ทุกอย่าง Ultra หมดเลยนะครับ ประตูบานนี้สูง2เมตร50 และเป็นทุกบานในบ้านหลังนี้ถ้าคุณสังเกตดีๆ แม้กระทั่งโซนแม่บ้านยังใช้ประตูไซส์นี้ เนื้อไม้เดียวกันนั่นคือ white oak นำเข้าจากฝั่งยุโรปนะครับทำสีแบบว่าสีเฟอร์นิเจอร์นะครับนะฮะเพื่อจะโชว์ลายไม้ได้อย่างสวยงามมากๆเลยครับ มาห้องนอนนี้ ว้าวนะฮะห้องนอนนี้บอกเลยครับว่าเป็นห้องนอนที่อาจจะเหมาะกับคนที่มีลูกชายนะครับ เพราะว่าเป็น medium size ของบ้านหลังนี้นะครับ ก็จะทำให้การตกแต่งเนี่ยค่อนข้างจะแมนๆหน่อย แต่ยังสังเกตดีๆ กล้องตามผมมา ยังเห็นวิวภูเขาแบบเต็มๆ เห็นสระว่ายน้ำแบบเต็มๆเลยนะครับ นี่แหละครับ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องเถียงกัน ไม่ต้องทะเลาะกันว่า เฮ้ยแม่ พ่อทำไมห้องผมห้องหนูไม่มีวิว ทุกคนที่อยู่บ้านหลังนี้ นอกจากห้องนอนสวยแล้ว ยังได้เห็นวิวเหมือนกันทุกคนครับ อีกห้องนะครับที่ถือว่าเป็นห้อง twin ฝาแฝดกันนะครับก็คือ sizing เท่ากันแต่ flip ด้านกันนะครับก็คือห้องนอนนี้เลยครับนะฮะเมื่อกี้นี้ถ้าหากว่าเหมาะกับลูกชาย ห้องนี้ก็อาจจะเหมาะกับลูกสาวว้าเห็นไหมครับนะฮะคือนี่แหละครับมีความเป็น mini boho เติมนิดเติมหน่อยใส่ลงไปแล้วก็น่ารักสดใสแถมไม่เชยยังมีความเป็น modern และยืนยันครับ confirm ครับว่ายังเห็นวิวภูเขานะครับ อันนี้อุทยานแห่งชาติสุเทพปุยนะครับ ด้านหลังไกลๆนั่นก็คือม่อนแจ่มแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของอำเภอแม่ริมนะครับ ยังเห็นอย่างชัดเจนเหมือนเดิมนะครับ คุณผู้ชมครับ หลายๆคนบอกว่า เฮ้ย นี่มันบ้าน หรือว่าโรงแรม 6 ดาว การตกแต่งนี้ที่แต่ละส่วนนั้น luxury มากๆเลย ถ้าคุณคิดแบบนั้นแล้ว ยังครับ ยังไม่จบ ห้องสุดท้ายที่ผมจะพาไปครับ Master Bedroom ชั้น 2 สวรรค์จริงๆไปตามผมไปดูครับ มาครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Master Bedroom ชั้น 2 นะครับ โอ้ว้าว เข้ามาในห้องเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะสิ่งที่เห็นนะครับ เห็นได้ว่าแสงเชิญราวเข้ามาสู่โซนนี้ได้อย่างง่ายดายนะครับทำให้ความรู้สึกว่าเฮ้ยมันโล่งโปร่งสบายนะครับ และที่สำคัญผมจะพาไปเลย นี่ โอ้ ตรงตามสเปคเป๊ะๆเลยนะครับนะฮะวิวภูเขาแบบพาโนรามานะครับนะฮะแล้วก็วิวทุ่งนา ซึ่งณวันที่เราถ่ายทำรายการอยู่ตอนนี้นะครับบอกเลยครับว่านากลายเป็นสีทองแล้ว น่าจะวันสองวันนี้แหละครับชาวนาก็น่าจะเกี่ยวข้าวแล้วนะฮะโชคดีมากที่เรามาถ่ายทำกันทัน จะได้เห็นทั้งวิวภูเขาแล้วก็วิวทุ่งนาอย่างเต็มที่ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับนะฮะถ้าหากว่าเป็นหน้าฝนนะครับหรือว่าหน้าหนาวนะครับช่วงจอดที่ฟ้าเปิดๆเนี่ยเราจะเห็นวิวภูเขานะครับอย่างชัดเจนจริงๆเลยนะฮะคือต้องบอกว่าเวลาอยู่ตรงนี้แล้ว ถ้าเป็นยามค่ำคืนเนาะยืนมองแสงดาว ยืนมองพระจันทร์นะครับ ฟังเสียงลิงเลไรจิ้งหรีดนกร้องจากธรรมชาติเนี่ยความสุขแบบนี้ผมให้ 6 ดาวไปแบบเต็มๆเลยนะครับอ่ะถ้างั้นเรามาดูข้างในนะครับ โอ้คุณผู้ชม เฮ้ย wall decoration เหล่านี้นะครับนะฮะคุณนัทเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นตัวแทนของ ดอกไม้ต่างๆ และก็ถ้ามองอีกมุมหนึ่งคือมีความคล้ายๆกับหิมะในหน้าหนาวนะครับ ก็คือเป็นแบบว่า sparkling เข้ามานะครับนะฮะก็เป็นการดีไซน์อีกแบบที่น่ารัก คุณผู้ชมดูการเลือก ขออนุญาตเจ้าของบ้านนะครับ ขอ test ขอ test <laughs> ไหนๆมาแล้วโอ้โห ผมว่านี่คือเตียงดูดวิญญาณอย่างแน่นอนเลยนะครับไหนๆนั่งแล้วนอนเลยดีกว่า โอ้ย โอ้ย ปิดรายการแล้วนอนเลยได้ไหมอ่ะมันสบายมากๆเลยนะครับ การใช้ชีวิตแบบนี้นะครับ ผมคิดว่ามันเป็นการใช้ชีวิตที่ หลายๆคนใฝ่ฝันหลายคนนี่อยากจะมีโอกาสที่จะมีบ้านสวยๆนะครับ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับ จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย และก็ไม่ใช่เรื่องยากจนเกินไป ถ้าหากว่าทุกคนมีความฝันและก็มีความคิดว่าอยากจะทำลงมือครับ อาจจะไม่ต้องใหญ่เท่านี้ในหลังแรกนะครับ ค่อยๆจาก 1 ไป 2 ไป 3 ไป 4 แต่ผมเชื่อว่าหลังนี้คือหลังที่หลายๆคนอยากจะเป็นเจ้าของนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโซนของwalk-in closet นะครับ จริงๆแล้วเขาใช้ในส่วนของที่เป็นบานเฟียมบานสไลด์นี้นะครับเพื่อจะกั้นเอาแอร์ระหว่าง 2 ตัวที่อยู่ห้องนอนกับแอร์ในส่วนฝั่งนี้ออกจากกันนะครับ ก็จะเป็น walk-in closet ทั้ง 2 ฝั่งนะครับประตูโอ้โหสูงมากแล้วก็ เก็บเสื้อผ้าได้เยอะทีเดียวนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นส่วนของห้องน้ำก็จะมีอ่างที่เป็น his and her นะครับตามสมัยแฟชั่นนิยม แล้วก็โอ้ไหนๆมาแล้วนะเตียงก็นอนของเขาแล้ว ขอลองใช้ อึ๊บ โอ้ คุณผู้ชมคิดดูนะครับ ถ้าหากว่าเราใช้ชีวิตอยู่ในวิลล่า number 55 หลังนี้นะครับ เปิดน้ำอุ่นนะครับนะฮะมีเครื่องดื่มดีๆ ฟังเพลงเพราะๆจุดเทียนหอม นั่งมองวิวธรรมชาติไปแบบนี้ ชีวิตแบบนี้คุณจะเอาอะไรครับ คุณอยากจะไปไหนครับ คุณไม่อยากไปไหนแน่นอน คุณอยากจะอยู่ในบ้านตลอดทั้งวันทั้งคืนครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ EP แรกของเรานะครับนะฮะวันนี้กานต์พามาที่นี่ครับ Ultra Luxury Pool Villa Number 555 นะครับแต่มาแม่ริมทั้งทีนะครับโอ้โหจะอยู่แค่บ้านหลังนี้คงไม่ได้นะครับเพราะว่าแม่ริมถือได้ว่าเป็นดินแดนที่แฝงไปด้วยคาเฟ่เก๋ๆนะครับฝังตัวอยู่ตามที่ต่างๆมากมายนะครับมาในช่วงท้าย EP นี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปที่คาเฟ่ที่หนึ่งครับต้องบอกว่าที่นี่มีที่มาที่ไปไม่ธรรมดาทีเดียวเดี๋ยวตามผมไปนะครับ ถึงแล้วนะครับจุดหมายที่ 2 ของเราในวันนี้นะครับนี่คือร้านอาขามาครับร้านกาแฟเก๋ๆเท่ๆที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายในอำเภอแม่ริมนะครับข้างในจะเก๋จะเท่แล้วกลิ่นกาแฟจะส่งผ่านกล้องไปถึงคุณผู้ชมหรือเปล่านั้นตามผมไปข้างในครับ จริงๆหลายคนที่มาเชียงใหม่นะครับน่าจะรู้จักร้านอาขาอาม่ากันมาบ้างนะครับเพราะจริงๆเขามี 2 สาขาแรกที่อยู่ในเมืองนะครับอยู่สันติธรรม แล้วก็อยู่ตรงข้ามกับวัดพระสิงห์นะครับนี่คือสาขาที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น Factory ก็คือโรงคั่วกาแฟเป็น roaster นะครับแล้วก็เป็นสาขาที่อยู่ในอำเภอแม่ริมไปดูข้างในกันนะครับ การตกแต่งของที่นี่คือจะบอกว่า คือมีความเป็น barn house นะครับแล้วก็มีความเป็น โรงคั่วกาแฟนะครับกาแฟที่นี่เป็นกาแฟที่ต้องบอกว่าอร่อยและก็หอมมากๆเลยนะฮะนี้สวัสดีครับนะฮะ ปกติแล้วมาเนี่ยเขาจะมีเมนูแบบนี้ ให้ดูเต็มเลยนะครับวันนี้พี่เอาคาเฟ่ชากาเรโต้นะหนึ่งแก้วนะคุณผู้ชมนี่เมนูเพียบเลยนะครับ ถ้าพูดถึงกาแฟอาขาอาม่านะครับแบรนด์กาแฟไทยคุณภาพที่เกิดจากคนนี้เลยครับคุณลีอายุจือป่านะครับผู้ผลักดันเมล็ดกาแฟของ